ความเข้าใจกันไปมัน
The Voice 2024 ออกอากาศมา 2 สัปดาห์ กระแสตอบรับดีอย่างต่อเนื่อง เพราะเป็นมากกว่ารายการเฟ้นหานักร้องเสียงคุณภาพ แต่ยังโดดเด่นด้วยความสนุกที่มาจากทั้งผู้เข้าแข่งขันและโค้ชตัวตึงทั้ง 4 แต่หากนับย้อนกลับไปนับตั้งแต่มี The Voice Thailand นี่คือรายการแข่งขันที่สร้างคำว่าโอกาสให้กับใครหลายคนที่เข้ามาแข่งขัน เพราะไม่ได้เฉพาะแค่การแจ้งเกิดเป็นศิลปิน แต่ The Voice ยังให้ประสบการณ์ชีวิตไว้มากมาย
ผมไม่รู้ว่าจะผมไปนั่งจะผมไปบ้างแล้วเขาหน้าตามเขินไม่เอาแบงค์ยี่ไม่เอาแบงค์ห้าไม่เอาแบงค์ฟ้าแบงค์พันมาเลย รักมาก รักเวทีนี้มาก แล้วก็รักทุกคนผู้ใหญ่ทุกคนที่ให้โอกาสสำหรับเก่งน่ะ The Voice เป็นบ้านเกิดเก่งเลย ถ้าไม่มี The Voice มันก็ไม่มีเก่งไง เพราะว่าเก่งรัชยะเกิดจาก The Voice จริงๆ ทุกอย่างมันมีความทรงจำของผมอยู่ในนั้น
เพียงสบตากัน วันเวลา ย้อนคืนมา
ถ้าไม่มี The Voice ไม่มีโจอี้ภูวศิษฐ์ผมก็เป็นเด็กบ้านๆวัยรุ่นคนหนึ่งที่ไม่รู้ว่าตัวเองมีความฝันเป็นนักร้องหรือเปล่า แต่พอได้เข้าไปในรายการแล้วทำให้ผมรู้ว่าผมเกิดมาเพื่อสิ่งไหน ผมดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ The Voice ขอบคุณ The Voice มากๆครับ The Voice ให้อะไรมากกว่าที่คุณคิดครับ
และปี 2024 เวที The Voice ยังคงรักษาคุณภาพในการคัดเลือกผู้เข้าแข่งขัน โดยโค้ชรุ่นพี่อย่างโค้ชคิมและโค้ชก้อง พร้อมเติมสีสันในปีนี้กับโค้ชใหม่อย่างโค้ชโอ๊ตและโค้ชจ๋ายไททศมิตร ร่วมเฟ้นหานักร้องเสียงจริงตัวจริงไปพร้อมๆกันทุกวันอาทิตย์เวลา 6 โมงเย็นทางช่องวัน 31
พี่เขาเป็นนางฟ้า
สำหรับผมเขาคือแชมป์